สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับบ่าวมี่บ่าวเกาหลีมาอีกแล้วครับมื้อนี้มื้อนี้สิมาชมตลาดครับโอ้บรรยากาศแจ่มใสดี
กับอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม
บ้านข่อยเองครับมาอีกแล้วบ้านนี้มื้อนี้บ่าวมี่ว่าอยากกินย่างหัวหมูซั่นไปปลาลัก
หูหมู
ปาดมาใส่มื้อนี้โอ้ยเป็นบักอย่างพี่น้องเป็นลักปาดหัวหมูก็เจ้ามาเนี่ยเขาจะสิจมหายตอนนี้
ไปลัก ปาดหูหมูเขาเจ้ามาพี่น้อง แม่นบ่อยู่
เพราะว่าเออเดี๋ยวสิไปอันฝากเขาเจ้าย่าง
ท่ามกลางตลาดเช้าเนาะบ้าวเกาหลีเนาะ
โอ้ยบรรยากาศดีคือหยัง
ตลาดเช้าของบ้านบ้าวมีพ่อค้าแม่ขายมาบ่ท่านครบพี่น้องผม
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
เลยพาบ้าวเกาหลีมาอ่อนก่อน
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
อยาก ย่างหูหมูกับบักสองเศร้าตัวไอเสียใหญ่
อ่าแม่ โอ้ยของแท้เลย
ไอเสียใหญ่บอกว่า
ของแท้เลยของแท้เลยของแท้เลย
จัดไปว่าซั่น มักมาย่างดี
ใส่เกลือบ่เนี่ย
ครับใส่ครับใส่เกียร์ย่างเดียวแสบๆเลยกับบักสองเศร้าเข้ากันเข้ากันครับผม
ห่วยลองเบิ่งก่อนตัว
เอา ลองเบิ่งไป
มาพี่น้องสองหูดิ
ย่างลุย
ลุยไป
ครับผม
ไปฝากคนอย่างกันเด้อเอาหัวหัวหัวมาตำกันซะหน่อย
บ่ต่ำครับบ่ต่ำบ่ต่ำ
<laughs>
ขายแม่งเอา
ไปไป
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับยามมื้อเช้าแดดบ่ทันออกเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยบรรยากาศดีคือหยังนี่
กับบ่าวเกาหลีตลาดเช้าบ้านบ่าวมีพ่อค้าแม่ขายอาจสิบ่หลายดอก
เออบ่ทันหลายดอก
แต่ถ้าว่าสิ่งที่เฮาไปบ่อยๆนั่นบ่มีหยังบ่ฮู้แต่สิ่งจุดประสงค์หลักๆของเฮาคือมาจี้หูหมูอาศัยไฟของเสียสุชาติพี่น้องผมอาศัยไฟของเสียสุชาติเนาะพี่น้องเนาะเอาไปบ่าวเกาหลีลุย
ไปฝากไปฝากเพิ่นว่าซั่นว่าซั่นไปลุยมา
เฮาสิมึนพ่อบ่เฮาสิกล้าพ่อบ่อยู่ที่บ่าวเกาหลีเด้อขอย่างได้บ่ครับวางสิก็แล้วแต่บ่าวเกาหลีสิเว้านั่นนะส่วนตลาดตะเลิกก็เป็นวันเสาร์วันพุธก็คนก็จะหลายเนาะพี่น้องเนาะเป็นยามมื้อแรกอันนี้วันวันอังคารเพิ่นก็เพิ่งเปิดใหม่พ่อค้าแม่ขายก็บ่ทันฮู้ปานใดเดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งเฮาจังมาเบิ่งน่าสนใจพี่น้องผมน่าสนใจน่าสนใจอย่ามาเบิ่ง
หลาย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  หลายหลายหลาย
ครับผมครับผมไปเรื่อยเรื่อยเลี่ยงเลี่ยงเนาะครับเนาะนี่ street market ของแท้พี่น้องผมต้องแวะกระดินแนวนี้มันจังถูกต้อง
โอ้นี่ก็หน่อไม้แม่บ่ไปแกงแซ่บเลย
ได้แล้วว่ามีสิเอาอยู่เนาะไหม
อ้าไปแกงแซ่บเลย
เดี๋ยวไปแจงสิเอาอยู่เนาะไหมจะมีน้ำยานางบ่นี่เหรอ
ก็ไปคั่นเอาก็ได้ตัวยานางน่ะไปย่องเอาได้ตัวยากหยัง
ไปเอาน้ำยานางใส่บ่ ข้านขั้นเอา
อื้อบ่ได้มีคั่นคั่นกันได้
พ่อค้ารุ่นนี้ก็มีพี่น้องผมเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อสุดยอดไปเลยยิ้มเปื่อยเปื่อยจานเท่าไหร่บักละ
เก่งคักเลยวะเห็นบ่ปลาก็มี
ปลาปลาบอกว่าก็ดี
พี่น้องปลาก็มีแหม
โอ้ปลายังบุนี่
ปลาแม่น้ำนาที่น้ำซีเนาะนี่เนาะ
ปลากุ้มบอนคือแก่แจ้งหางกับสิปลาซี่ถอนตัวแนวนี่
อืมปลาซีปลาซี
ปลาซี่ว่าสั่นพี่น้อง
อ่ะเห็นแล้วโอ้ยผัก
อืม
ก้อยไข่มดแดงเนาะ
ครับผม
คนน่ะปลาแห้ง
บ่หลายแต่ว่าหนักแน่นพี่น้องผมบ่หลายแต่ว่าหนักแน่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งให้ครบกูลานแห้งดีบาดนี่มันจักไปง่ายมาง่ายเนาะครับเนาะครับผมเดี๋ยวก็ใหญ่ครับผมครับผมจังน้อยก็ใหญ่ครับเพราะก็เปิดไม่เป็นธรรมดาพี่น้องผม
ผม
จักน้อยพี่น้องเขาหูเนาะครับเดี๋ยวก็มาเนาะ
ผมเฮ็ดด้วยกันล่ะโอ้นี่นี่จักแล้วจักแล้วเห็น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 แล้ว
ไป ไปขอ ไปขอเจแล้วเบิ่ง
บ่ใช่ ขอฝาก
ครับ
สองหูเดี๋ยววะนี่
โอ้พี่น้องผม
โอ้ยเห็นแล้ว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 
มันสิธรรมดาเจ้ต้าบอกว่า
เสียวหูใส่ฟังมันเนี่ย
ร้านไก่ย่างของเฮารับย่างพร้อมว่าซั่นว่ามีไปได้หูหมูมา
ว้า
เฮียสุชาติให้ย่างบ่นี่
โอ้ยโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยพี่น้อง
ได้เลยได้เลย
ทานบักแดงๆเลย
บ่าวเกาหลีเอาจังซี่
เอาไหนมา
ดึกปิ้งไก่เฮียสุชาติทิ่มจี้หูหมูเฮา
เอาบ่เอามันบ่ได้ดิเฮ็ดแบบนั้นมันบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่แม่น
เป็นหยัง เป็นหยังจังบ่ได้
เอา
บ่ได้
มันขวางนั่นเด้
เฮาก็แจมเพิ่นตัว
บ่ได้จังไดสิสิไปกินหูหมู
เออแจมเพิ่นตัว
โอ
เนาะ
้เดี๋ยวว่ามีจัดบักสองเศร้าให้โกโก้ขันวางสันพี่น้องผม
ฝากแน่ฝากแน่ฝากแน่คุณน่ะหูบักใหญ่เลยไหม
เอาไว้แจ้ได้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาว่างไว้ก่อนบ่
เอาอันนี้มักมักมาแล้ววะ
มักแล้วมักแล้วมักแล้ว
ครับผม ใสๆก็ได้ครับ
เออฝาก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 
ได้เลย
ลงไปเป็นยังไงพี่น้อง้ชาวบ้านเฮา
โอ ยบาดนี่
ใจดีดีพี่น้องผมเฮียสุ
เออ
เฮ็ดเปิ้ง
ชาติเฮา
เสียชาติ
เครื่องอยู่บ้านนี่
ครับทับกันลงไปเลยสุกแน่บ่สุกแน่เฮาก็กินได้ครับผม
เอาอีหยัง
ทีมงานเฮามันผีปอบอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เสียชาติ เสียชาติจัดให้ครับมื้อนี้โอ้ยมาฝากเพิ่นไหมบ่หยังดอกครับบ่ได้ดัง
ครับ
มามามา
ไฟ
อ่า
อ่ะอ่ะ
นี่แหละครับคำว่าถึงแต่เช้ามันเฮ็ดได้ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ
เสียชาติเสียชาติ
เรียกว่าถึงแต่เช้าเลยครับเด้อผู้ผู้ว่ากินบ่เข้าใจเนาะไอ้เสียใหญ่นี่มักแท้เด้ไอ้เสียใหญ่
ห่วย
แม่น
โอ้ยปิ้งไก่กัน
ย่างหูหมูแซ่บๆพี่น้องกินน้ำกัน
แซ่บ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 
จากเฮียสุชาติเฮา
เอาไปซิปใหม่เลยครับ
ครับผมครับเดี๋ยวบ่ามีสิพาไปเบิ่งตลาดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมีหยังน่าสนใจน่ากินแหน่เฮาไปเบิ่งและกะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ถ้าหูหมูสุกตะเว้นขึ้น
บักย่างดีเลยบักย่างดีเลย
แดงคักบ้าวเกาหลีเฮ้ยใบบวกคือบักม่วงมึงได้เนาะนั่นแหม
เดี๋ยวเดี๋ยวบักม่วงจังหน่อยจะใบโบก
บ่ครับมันบ่อึดกินดอกผู้พี่ดอกผมบอกเพิ่นว่าบ่ย่างไปกับพิษใดรถนั่นเต็มต้นอ้ายหยะอยู่
ฮะ รถบ่
ใหญ่แน่นอนใหญ่แน่นอนนะถ่ายรูป
เจ๊สมบ่
ครับผม
ใหญ่แน่นอนปลาโม
ใหญ่แน่นอนนะครับเนาะตลาดปลาโมของปลาโมมีทุกวันใดเนี่ยครับ
อังคารวันพุธมีเจ็ดวันทั้งหมดเจ็ดวัน
อันเพิ่น
อาทิตย์หนึ่ง
อ่ะ
คิดว่า
ไป
ธุรกิจ
ปลาโมมีวันอังคารยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะตลาดบ้านเฮา
พุธน้ำแรง
พุธยามมื้อแลงเนาะครับสองมื้อ
เฮ็ดนี่เฮาสิเฮ็ดแบบใด
เฮ็ดให้มันเจริญมันให้มันใหญ่ไปเรื่อย
แม่นบ่ครับโอ้ยดี
ครับ
ปลาโม่ไม่ต้องห่วง
ครับเนี่ยปลาปลาปลาโอเคเว้ยเดี๋ยว
สุดยอดเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผมพี่น้องเจ้าของตลาดตัวจริงเสียงจริงพี่น้องผมของบรรณสมัยมันของปลาโม่บ่บรรณสมัย
ครับผมผมมีกระจาย
โอ้นี่ครับปลา
กระจาย
หนองบากวันนี้จำแมลงอยู่หนองบาก
ใหญ่เฮา
น้องบากสร้างๆเนาะครับเนาะ
สร้างกระจาย
สร้าง
แหมจัก
เตาไห
ๆเต้าไห
คุยตับเต่า
ตับเต่า
แต่ว่า
โอ้
เดินนานบ่ครับ
อยู่หน้าวัดคำน้อยนี่แม่นบ่
บางคำน้อยผมเศร้าเห็นเหรอ
อ๋อครับตะกี้เห็นคำน้อยเออมันก็คือคืนดีอยู่ครับผม
ประมาณเฮ็ดอยู่หันละ ไปตรงไหนจะเลื่อนบางหัน
ครับผม
มุนอุ้ยปุ้ย
ว่า
ปลาโมสบายแล้วเรื่องหัวจิตหัวใจเรื่องความแฟร์เรื่องความ
มาคุยนำ
ใจดี
เดี๋ยวมัน
สบายพี่น้องผม
ขออนุญาตมวยเลยจัดอยู่นี่ละ
ครับ
ไอ้มันขออนุญาตมวยงานก่อน
ครับ
อ่าโอเคโอเคโอเค
หมดโควิดก่อน
ได้ได้ได้โอเคครับ
ทาเบิ้งครับปลาโมทาเบิ้งครับผมสถานที่เฮาได้อยู่แล้วเนาะครับเนาะ
บหนีไปไหน
สถานที่เฮาได้อยู่แล้วนาสีเวิร์ก
ได้ได้
นาสีดีครับผม
ครับผมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
แต่ว่ามานี่ขอ หูหมู
เอา
ขอหูหมูก่อน
จี้หูครับผม
จี้หูบุยไฟครับ
จี้หูหมูแซ่บแซ่บพี่น้องผม
จี้หูเห็ดเปิงเครื่องอยู่ครับหู
เออก็เลยมาอาศัยอันเสียชาติเพิ่นดอก
ครับครับได้ครับผม
ได้ครับครับ
บ่เป็นหยังบ่หยังห้วยคันบ่ให้จี้นี่ก็
เอาไปทางพี่พี่น้อง
ห้วยบ่ให้
บ้าวเกาหลีโวยวายที่พี่น้องเห็นโวยวายแต่ตีห้าพุ่น
ห้วยบ่ได้แล้วบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ใช่
สีดึกปิ้งไก่เฮียสู้ชาติทิมเพื่อสิจี้หูหมูว่าซั่น เป็นไปได้จังไดพุ่น
ห้วยลองมึงแล้ว
โอ้ยบักทั่วพี่น้องตำเนาะ เขาตำบักทั่วเขาสิกินกับหยังจังสิแซ่บ ข้าวปุ้นอ่าชุดหนึ่งกับบ่ฮู้ละพี่น้องชุดเท่าใดแต่ว่าก็น่าสิหลายกว่าซาวอยู่ดอกมันหลายเนาะครับเนาะชุดเท่าใดบุนี่ครับครับโอ้โหชุดละซาว ได้บักหลายเลยเหรอ
โลละซาว
โอ้อันนี้โลละซาวนี่โลนึงซาวบาทนี่ถุงละ สามสิบบาทกินเบิดอิ่มเบิดเฮียนพี่น้อง สามสิบบาทอิ่มเบิดเฮียนโอ้โหบ่ธรรมดาถือว่า ถือว่าถืออีหลีเอาเว้าตรงๆ พวกบักขามเปียก บักขามเปียกมันก็เหมาะอยู่นั่นแหล้วดกยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ดกยามมื้อเช้า แล้วก็มาแจกกับบักขามเปียกอันนี้บักหอยจูบดอกเนาะครับเนาะคุณพี่ เป็นบักหอยจูบพี่น้องผมตลาดเช้าเฮาอันนี้อันนี้บ่แม่นเขียดน้อยเนาะครับนี่
จะน่า
เป็นเขียดแจ้หน้าพี่น้องผมอืม อันนี้เขาต้องหมกฟักดีๆบาดนี้ตำบักพริกหัวหอมพริกแห้งเนาะพี่น้องเนาะว่าสั่นก็เอาไปใส่เบ็ด ดอกแช่ได้กินแล้วบ่เย็น
กินมาได้หลายนี่ซื้อน้ำเพิ่นว่างหัน
ปาดพี่น้อง โอ้เสื้อน้ำเพิ่นว่างหัน
เออเพิ่นว่าขายว่างหัน
โอ้ดอกแช่ได้แล้วพี่น้องผมหาเจ็บใส่เนาะบ่าวมีบาดตะอ่อนซ้อนแท้
เย็บสดแล้ว
ดอกแช่ยามมื้อเช้า
ตอนนี้ยังไม่เยอะ
อันนี้เป็นเขียดอีโม่ว่างหันเป็นโอ้ยแตก บ่แตกพี่น้องผมอันนี้เป็นเขียดอีโม่
เอานี่นี่โอ
เขียดอี้โม่เขียดน้อย
ของแท้นี่นี่
ของแท้ของแท้บ่ปลอม
โอ
เป็นจังไดบ่าวเกาหลีว่า
้ยนี่
ลวกดีๆครับผมลวกดีๆสุดยอด
คิดพ่อเนาะหมุนติ้วติ้วลงมาเนาะ โอ้ยลวกดีๆกับป่นปลา อ่าป่นกบ
อันนี้ก็เป็นเขียดอีโม่ของแม่ผู้ใหญ่
เอาจะเอาให้
อันนี้บ่ต้องห่วงครับผมมั่นใจว่าเป็นฝีมือของหนุ่มนิกแน่นอน
แม่นแม่น
น่าสิเป็นฝีมือของหนุ่มนิกเนาะพี่น้องเนาะ
ต้นจะหน้า
แต่ว่าสามสี่ถุง
แม่ผู้ใหญ่ถุงละเท่าใดบ่
ถุงละห้าสิบไป
ห้าสิบปานได้ฟรีบ้ามีว่าคนหาบ่เป็นบ่ฮู้ดิว่าตาเขียดเป็นแนวใด
ต้นมัน
ไปกันนะ
โอ
คนหาบ่เป็นสิบ่ฮู้เด้ว่าเขียดอีโมเป็นแนวใด
้ย เฉียดอีหมูตัวนี้ไหม
ตัวใหญ่เดี๋ยวแสดง
อืม
พี่น้อง
แม่ผู้ใหญ่เฮาอันนี้น้องลำไยของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้มีหมกไก่อีก
น้องลำไยไหเพชร
บ่แม่นมกหน่อไม้สด
โอ
ข้าวมันไก่หมกหน่อไม้สดโอ้โห
้ยผิดหวังแล้วบ่มีหมกไก่มีแต่หมกหน่อไม้
หน่อไม้สด
หมกละจักบาทบ่
โอ้ยบ่เอาหมกไก่แซ่บไปเลยดิ
หมกละสิบบาทหมกหน่อไม้สดพี่น้องผม ปาด หากินหน่อไม้สดยามแล้วมันก็หายากแล้วนะเอา
เอาจักหมกสิบหมก
สอง สองหมกกับพ่อละเอาต้องเอาพี่น้องผม
บ่ละบ่ละบ่ละเอาอยู่บ่
ต้องเอาเอาอยู่เด้อครับบ่เอาบ่ได้ดอกใส่ถุงไว้เด้อไอ้น้องลำไย
เออเอาใส่ถุงไว้ล่ะ อ๋อตัว
อันนี้ดอกแค่
นี่ดอกแค่ยังวะ
สองหมกนะครับเด้อพูดแล้วครับเที่ยวขดอเดี๋ยวอ่าเที่ยวเงินมาให้ครับผม
เอาเกี่ยวกับดอกพ่อกัน
ผู้สาวงามงามพี่น้องผม
ขึ้นทางรถไฟ
แม่ค้า
พ่อกัน
เที่ยวเขาดอแล้วเฮาจังสิมาจับมาใจกัน
ไม่โดนเขาจะเอา
อันนี้บักอีหยังนี่บักไข่หำขนบ่พี่น้องนี่ เขาเอิ้นอีหยังลูกพี่
มัสลาครับผม
โอ้ สละที่อันมันอยู่ในห้อนตะกี้ลูกอมกินสละอีหยังเห็นมาจากบักอันนี้บ่ยัน รสชาติเป็นแนวใดครับมาน้ำหลายแท้ เปรี้ยวหวานพี่น้องบักสละบ่ครับบ่เป็นหยังเกรงใจครับผม เทิงบนบ่ลึงน้ำนั่นนะ บัดเทียมันเบียสันเด้เดี๋ยวนี้คิดว่าแต่ว่าก็สิหอมสิหวานมันรสชาติอ่ากินมันหอม กินหอมดีพี่น้องผม
นี่ ของแท้นี่
ซีมึงที่ล่ะ
สุดยอดเลยบ่บ่สิของเพิ่นดอกเดี๋ยวเพิ่นสิขาดทุนบ่เป็นหยังดอกอ่ะเพราะว่าเคยกินแล้ว
<laughs> อ่ะตลาดย่อมย่อมพี่น้องผมตลาดย่อมย่อมย่างเลาะไปเรื่อยๆเพราะเฮาได้ไปเอาหูหมูเฮาเนาะพี่น้องเนาะฝากจี้หูหมูไว้ เดี๋ยวก็ย้ายไปเรื่อยเฮาก็มาตลาด ไปพี่น้องไปเบิ่งหูหมูเฮา
โอ้ยตัวนี้
สุกสุกพอรับเลื่อนก็กินได้ดอกสุกพอรับเลื่อนก็กินได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปแจ้นั่นก่อนพี่น้องมีหยังทางนั้น เบิ่งทั่วถึงดีทุกร้านแน่นอนพี่น้องผมได้เห็นทุกร้านกันแน่นอนเนาะครับเนาะ
เฮา
เขาปลดไปปล่อยไปปน
ปลา
เขาปลดไปปน
แล้ว
จ้ะ
ปลาเข็งพี่น้องผมเหมามาแตาสาใดบุนี่พี่น้อง
แล้วบ้านเฮานี่ล่ะ
สาบ้านเฮานี่ล่ะกิโลเท่าใดบุนี่
กิโลละร้อยเดียวจ้า
กิโลละร้อยแบ่งแดงแดงได้ไปเข็งไปหลายๆคันรุ่นนี้มันสิจักตัวนี่
ครึ่งโลห้าสิบได้เยอะแยะเลย แปดตัว
แปดตัวถึงอยู่แม่นบ่ครับ
ถึงแปดเก้า
ถึงถือว่าคุ้มเล่น
เอาปลามานี่เกิดว่าเฮามาลงมานี่ซ้ำกันได้บ่นี่
ตัวหมดละ
อันนี้เป็นปลาดุก
ได้ครับ ได้เห็นบ่
สา
แล้วแต่เฮา
ครับแล้วแต่
เอาไปเนาะครับเนาะ เจ้หนึ่งเฮาขายเองกินเองพี่น้องผมนักเลงพ่อเนาะครับเนาะ ยังหมูเศร้าฟาดฮอตดอกไปแล้วเดี๋ยวก็กินพิซซ่าเด้บาทนี่ อยากเลยเหียดเลย อาทางนี้มีหยังพี่น้องผม โอ้สมผักเสียนของเจ้หนึ่งบ่ เจ้หนึ่งเฮ็ดสมผักเสียนขายมาเด้อขวัญเด้อพี่น้องมันต้องแซ่บแน่นอน มันต้องแซ่บแน่นอนสมผักเสียนอันนี้ซุปบักมี่ผู้ใดบุนี่
ไม่บ่เร็วบ่แม่นแล้ว
ซุปบักมี่พี่น้องผม ซุปบักมี่ย่ายหนูเฮาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้นาสิเป็นแจงหน่อไม้สดกันเดาบ่ผิด
อ่ะ ประกาศขายซะ
ครับแจงหน่อไม้สดใส่ไข่มดแดงใส่เห็ด
ซุปบักมี่หมู่บ้านซื้อไปกินนี่แซ่บคักเด้อนี่หมู่บ้านนี่แซ่บแซ่บครับ
หืม แม่นบ่ ครับผม
ซื้อไปหมู่บ้านนี่
มาได้ทุกวันอังคารยามมื้อเช้าพี่น้องผมตาตีหาหมายถึงพ่อค้าแม่ขายมาแล้วเด้อครับเด้อ
หมายถึงว่าวันเสาร์วันอังคารแม่นบ่
อยู่นี่ที่มีวันอังคารวันพุธวันอังคารยามมื้อเช้า
อ๋อครับ
วันพุธยามมื้อแลงเด้อครับบ่าวเกาหลีเด้อ
มานี่มันนี่มีแกงหน่อไม้บ่
ครับ
โอ้ยบัก แซ่บแซ่บ
ยามมื้อเช้านี่แหละครับรอตลาดมีความสุขคือสิตายนี่ครับกล้วยขอฟรีได้ครับบ่มีเจ้าของ
พี่กล้วย <laughs>
กล้วยส้ม
ซาตี้
อันนี้เขาเอิ้นกล้วยส้มนะครับเด้อบ้านบ้ามีสิเป็นรสอ่าสิเป็นลักษณะแนวนี้
เอาเอา
เขาเรียกกล้วยส้มบ้านเอื้อนเอื้อนบ้ากล้วยอีหยังบอกบ้ามีมาบ้ามีบ่ฮู้
บ่กล้วยส้มกล้วยส้มกล้วยส้ม
แม่นกับเอาบ้านไผบ้านมันเปิงบ้านไผเปิงบ้านมันบ้าวเกาหลี
กล้วยส้มบ้านเฮาล่ะ บ่แม่นบ่แม่นทางนี้ออง
ครับอันนี้อีหยังบ่
อันนี้หอย ยายติ๋มหอยยายติ๋มโอ้มาซื้อได้ครับหอยเด้อ
หอย หอยเชอรี่
โอ้ยบัก
อันนี้เป็นหอยเชอรี่ถุงละเศร้ากันเดาบ่ผิด
บักย่างคักเลย
ถุงละเศร้าได้บักหลาย
โอ้ยตำใส่บักฮุงเนาะ
ต้มดีๆจิ้มกินกับเหล้าขาว
อ่าตำปลาอ่ะ ตำปลาโอ้ยอยาบานเหรอเขา
อันนี้บักหอยจูบเอาไปอ้อมพี่น้อง
พี่น่ะครับผัก อีตู
ปลูกเอง
ร่างแม่คือว่ามานั่งหลายใหญ่
จัดไป
มามีผัก
ครับพี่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 
ใหญ่ๆห อม
พี่พี่น้องมองมันน่าสนใจ โอ้บ่าวเกาหลีเขาคือมีแตะกับแก้มดีๆแท้
<laughs>
อืมเขาคือมีแตะกับแก้มดีๆแท้บ่าวเกาหลี
ย่างแถเลย ย่างแถเลย ย่างแถเลยย่างแถเลย ปาดพี่น้อง มีทอดจิ้งหรีด อันนี้แม่งเอียงเขาเอิ้นแม่ง
สดิ่ง
สดิ้งบ่อ๋อ
สดิ่ง
นี่น่ะเต็มหม้ออยู่
เนี่ย
โอ้ยไม่เลยครับคุณน่ะเครื่องสดๆเลย
ร่างที่บาทนี่พี่น้อง ปลูกขึ้นช่ายได้ต้นบักเหย้าบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะบ่ธรรมดา โอ้ปีเขียดเดี๋ยวเดี๋ยว บักฮวงบักหอย ปลาขี้เดือด
ปลาขี้เดือดปลาขี้เดือด
พี่น้องท่านไหนที่เรียกร้องมากก็มาจัดเอาเด้อปลากระเดือดหรือว่าปลาขี้เดือดนี่เอง
ขายถูกๆเลยขายถูกๆเลย
อันนี้เฮ็ดหยังกินเนี่ย อันนี้เฮ็ดหยังกินเนี่ย
ปลากระเดือดเฮ็ดให้อูถอนตัว อันนี้ก็สีอูนี่แหละพี่น้องผม
อ๋ออู บ่อูทอดบ่อันนี้ปลาขาวบ่ปลาขาวหน่อย
อูอูอู
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
ปลาแดกก็มี
ปลาแดกก็มีพี่น้อง
โอ้หูเสือว่าบักหอยสิมีผู้เจ้าเว้ย
คุณน่ะ โอ้ยแต่แซ่บแท้เอา
เอาไปตำใส่บักฮุงเอาไปตำใส่บักฮุง
อืม อ่าเป็นตะคุยกับมองนี่แท้
เป็นจังไดพี่น้องตลาดย่อมย่อมซัวสิจบเครื่องชั่วโมงพุ่นละมั่งนี่ ซัวสิไปได้ทุกร้านเนาะครับเนาะ
หนังวัว
อันนี้เป็นหนังงัวเนาะครับเนาะนี่ มัดละเท่าใดบุนี่
มาละสิบบาท
มัดละสิบบาทเอาไปจี้ไพ่เซ่พี่น้องผม ฟัดโถ
เจโม่ก็ไม่ละสิบบาท
เขียดโม่ไม่ละสิบบาทพี่น้องผม ปิ้งเขียดอีโม่เด้อพี่น้องเด้อ กินกับข้าวเนาะห่อนๆว่าซั่นก็ไปตำป่น ตำฟัก
บักม่วง
ตำลงไปแล้วก็ใส่บักม่วงจังซี่บ่คุณแม่
ก่อยปลอม
เฮ็ดคือก้อยปลอมแม่นบ่ เขียดอีโม่เฮา ปิ้งเขียดอีโม่พี่น้อง บ่ธรรมดา อันนี้เป็นแกงผักขี้เหล็กเนาะครับเนาะ
คุยเห็นได้เห็นได้ดอก
ครับ แกงผักขี้เหล็กอันนี้น่าสิเป็นหมกหมกปลาพี่น้อง
หมกเขียดหมกไข่ปลาหมก
ครับผมครับผม เจล้านคนสวยเฮ็ดอีหยังครับ
ซุปบักมี่ค่ะ
ซุปบักมี่ค่ะอัน
มีซุปบักมี่มีของหวาน
ครับคู่มือนี่ เท่าที่สังเกตทุกมื้อเจอกันอยู่หน้าโรงเรียนสิพ้อสิ่งนี้พี่น้อง
ของหวาน
แม่นของหวานเพิ่นขึ้นซื้อ ซุปบักมี่ซุปสดๆเห็นๆเนาะครับเนาะ ตำจากครกใหม่ๆเลย ตำจากครกใหม่ๆอันนี้เป็นซุปบักเขีย
มันแซงอะไรครับ
อันนี้เป็นซุปบักเขียพี่น้องผม แก้วก็มีเนาะแก้วแก้วเจร้านบ่นี่
จ้า
ซุปเท่าไหร่บุแก้วปลาแดกเป็นตาแซ่บ
สิบบาท
แก้วปลาแดกสิบบาทอันนี้ของขึ้นซื้อเพิ่น เขาเอิ้นว่าของดีประจำร้านเราจุดขายของเราก็คือของหวาน
ตาพี่น้องป้องไปทุกคนทุกคน
ปลาแดกแก้ว
ก็ไม่ล้านเนี่ย
บ้าวเกาหลีควรสิเอาเด้
บ่บ่เอาครับ
เพราะว่าหยังบ้าวเกาหลีขี้ข้านตำแจ่วมักจำแตะปลาแดกโลด อืม
นั่นก็สิคนน่ะเอาดอก
ก้อยปลาใส่บักม่วง
น่ะมีก้อยปลาพร้อมพี่น้องโอ
โอ้ยคือกับปลอม้ครับ
ยแนวกินมาหลายครับเนี่ย
บ่แม่นปลอมแม่นบ่ครับนี่
บ่ติปลาดุกจ้า
โอ้ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงเนาะคุณแม่ค้าเนาะ
ลายกันแต่แนวกินบัด
ว้ายบ้าวเกาหลีข่อยว่าแล้วมันมายามมื้อเช้าแม่นบ่ครับเฮาต้องพ้อสิ่งที่เฮา อันนี้ใส่ไฟล้อแม่นบ่ครับ ต้องเป็นไฟล้อแบบธรรมชาติแล้วเฮาเจ็บเอา นี่พี่น้อง อันนี้น่าสนใจกว่าหมู่ตะเบิงมา เป็นจังไดพี่น้องว่าแมงซ้อน กุดจีกา
เอ้าอันหน้าไปยำเอาบ่ครับ
แมงซ้อนกุดจีจาแมงธรรมชาติบ่เด้อันนี้ใส่ไฟล้อตัว
โอ้ไตไฟเอาบ่เอ้าคือดีแท้
นี่ล่ะพี่น้องผมก็เอิ้นว่าแมงซ้อนกุดจีกาได้มาสดๆก็เอามาขายยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ
บัดใดแท้แม่ถึงสิบ่
น่าสนใจพี่น้องผม นี่ของแท้ ของแท้พี่น้องผม
ของแท้ครับมีแต่ของบ่ตลาดนี่
แกงเห็ดถุงเท่าไหร่ครับ ปาดปานได้ฟรีพี่น้อง โอ้ยสิบบาทปานได้ฟรีซื้ออยู่เด้อครับบ่ซื้อนี่ ถือว่าสิคิดผิดเด้นี่ซบซบละเศร้าเห็ดขอนขาว เห็ดขอนขาวซบละเศร้าพี่น้องผม ครับ
ของกูของกูจบแล้วสิ อันนั้นจบ
อันนี้ก็สิบบาทปานได้ฟรีถุงบักใหญ่เว้ย อ้อมบักหอยบ่ต้องไปซื้ออ้อมยาก
ได้หยังมา
อ้อมบักหอยจูบพี่น้องผม
ปรากฏเห็นไผผู้ใดซื้อหาหามึงบอก
อ้อมบักหอยจูบ
ว่าเจ้าสบ่ซื้อเขาสิซื้อหาหาไป
อันนี้เป็นหมกปลาซิว
ผู้ใดซื้อว่าหา
หมกปลาซิวตั้งไฟ
กันน่ะมีแต่มีใบลาซื้อหา
ขอเบิ่งแน่เด้อครับเด้อ
อ่อนสั้นไรเหลืออีแม่เอ้ยซื้อแต่หมวดก้อนผุนตัวกูซื้อ
พี่น้อง
โอ้ดอกหาหาเลยบ่ มันออกหาหากับสี่
สุดๆตลาดยามมื้อเช้าข้าวมันไก่ อืมเขียงหมูก็มีเดี๋ยวไปเบิ่งหมูพี่น้อง เบิ่งตัวปลายแล้วก็เบิ่งตัวเป็นเนาะพ่อค้าเนาะ เบิ่งตัวตายแล้วก็เบิ่งตัวเป็นพี่น้องผม คันบ้าวมีบ่มาเอาก่อนเบิดแม่นบ่แม่ค่ะ นั่นบ้าวมีมาแตตีหารอบหนึงแล้วเด้พี่น้องบ้าวมีมาดักอยากได้หูหมู คือซึ่งแม่ค้าบอกว่าคันจะว่ามาเอาตาแรกเริ่มนี่คือเบิดแน่นอน ครับผมขอบคุณครับ ที่เตือนและก็ได้เนาะพี่น้องเนาะพอเพิ่นเฮ็ดหมูเพิ่นเฮ็ดตัวบ่ใหญ่เด้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดตัวพอดีว่างสี่ห้าสิบโล
หมูตัวพอดี
หมูตัวพอดี พอดีครับผมบ่แก่บ่ได้กินได้ง่าย ครับผมนี่ล่ะพี่น้องบ้านเฮาไปเบิ่งหูหมูเฮา ผ่านมาเกือบครึ่งชั่วโมง
ร้อยห้าสิบก็พอซื้ออยู่ดอกข้านไม้บกเนี่ยมันกล้าดี
คุณแม่เรามาขายผู้พี่น้อง
ขายพวกกับขายดอกไม้หมดเลยดอกไม้
ขายผู้กับขายดอกไม้ นี่ละวิถีชีวิตทางคนอ่าของคนทางภาคอีสานยโสธรพี่น้องผม ลุกหนึ่งเขาเป้าไฟแล้วก็มาพูดคุยเว้านัวหัวมวนกันพุ่นตะเวน ตะเวนขึ้นแล้ว บ้ามีสิไปเบิ่งหูหมูได้บาด บักเอือบักหอยปังหรือหอยเชอรี่นี่
จะไปก่อยเนี่ย เออเอาแต่ลูก
ก้อยหัวมันนี่เบิ่งที่ละพี่น้อง
อืม
หัวใหญ่ๆสุดยอด
อืม
ถุงละสามบาทปานได้ฟรี
อืม
ปฏิว่าเบาอะหมกอีหยังครับนี่
มกประมาท
หมกปลาหมัดพี่น้องผมขอโทษที่แกเบิ่งบ่ได้เด้อครับเด้อขอโทษที่แกเบิ่งบ่ได้
แกเบิ่งก็ได้
แกเบิ่งต้องเอา
พัดบ่
บักเอือ
แกเบิ่งก็บ่เป็นหยัง
หอยเชอรี่เดี๋ยวไปดักหนูซะบ่นอ
เอาเนี่ยเนี่ย
ครับผม
หนูมาคักตัวเห็น
มันกินอยู่หิมห้วยมันกินคักเถอะเด้อันนี้เป็นหยังนี่ยาสูบบ่นี่เฮ้ยหยังนี่ โอ้ยขี้กระบองพี่น้องอันนี้ละที่เพิ่นว่าหนูมักๆมันมักจังได๋จะได้มักขี้กระบองนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ส้ม เป็นหน่อไม้ส้มพี่น้องอืม อืม พี่น้องผมอันนี้เป็นว่างหันเป็นหนังงัวอันนี้เป็นหนังควายเนาะครับเนาะมันได้หนาคืองัวคือกันบ่ งัวคือกันว่าซั่นพี่น้อง โอ้แม่นครับหนังควายที่กี้เสียบกว่ากันเพราะว่าหยังเพราะว่ามันหนาเนาะครับเนาะเพราะว่ามันหนา เอาเข้าไปเบิ่งไอ้นี่กันบาทนี่ เป็นจังไดขายดิบขายดีพี่น้องผมคนหุ่มปานว่าแจกฟรีเอาลวดก็มาโพดมาเหลียเถอะเธอ
เจ้าเก่าจ้า
เจ้าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
ออกจะ เจ้าเก่า
ออกจะไม่ไหม้นะจ๊ะ
เหมือนเดิมฮ้อนๆเลยจัดไป
ออกจะไม่ไหม้แบบนี้ตัวละคนมัก กินได้ฮอดดู ปิดหน้ามากกับหูเนาะครับว่าเสียเตี้ยจี้หูหมูเสียเตี้ยกินกินซิมให้เบิ่งแหน่ บ้าวเกาหลีเฝ้าพี่น้อง
อุ้ยไม่เอาบ่มี เป่าอยู่นี่ล่ะยะนี่เฮาสิเอาสิเอามีมีดสดๆบ่แต่ว่าบ้านนี้น้ำจิ้มเฮาคือบ่มีบ้านนี้
เอามีด มีดอยู่ใส่ ว่า น้ำจิ้มกระเจียนั่นแหละครับนั่น
สิเอาเลย ฮะ เห็นได้บัดนี่
ห้อมสุกพี่น้อง
นี่ของแท้เลยกำลังสุกครับเป่าอยู่นี่ยืนเป่าอยู่นี่แหละ
ของแม่เอาขาของ
โอ้
ของแม่เอาขาหนึ่งครับสามข้อ
ยบักยางแท้เลย น้องเขาเบิ่งให้
โอ้นะพี่น้องขายดี
อ่าให้ดีให้ดี
เทน้ำเทท่าครับพ่อค้ามาเรื่อยๆเนาะครับเนาะเป็นคะน้าปลูกเอง ครับ คะน้าปลูกเองปลอดสารว่าสันพี่น้องบักม่วงน้อยก็มี อ่าเขียงปลากับฮอกกามาเนาะครับเนาะสิ คาดว่าอนาคตข้างหน้าอีกบ่โดนนาสิเต็มพื้นที่แล้วบ้ามีว่าแถวบริเวณนี้เนาะครับเนาะนาสิเต็มพื้นที่ได้คิดว่าได้นี่ เพราะว่ากตลาดเฮาฮอกก็เปิด
เลยครับกับเสียชาติมื้อนี้
วันนี้เปิดให้บริการทุกวันอังคาร
ฝาก ฝากเพิ่นย่าง
สุดยอดพี่น้องผม
บ่เป็นหยังดอกมันบ่มีทางอยู่เฮียนนั่นน่ะ
บ้าเกาหลี
อ่ะว่า
ไปไปเปกก่อนไปไปไปเปกก่อน
ย่างคักเสียนี่
เป็นน้องไม้สดพี่น้องผมบ่เอาบ่ได้ว่าสิมาเอาอีกสองหมกเดียวหมกเดียว ครับผมย้อนแม่ค้าผู้ดี
โอ้ย
ย้อนแม่ค้า
แสดงว่าแซ่บนี่เนี่ยแสดงว่าแซ่บมันบ่เนี่ยโอ้ยไปขาเพิ่นคุณน่ะ จัดการดีอยู่
ตะเวนสวยมาหิวเขาได้พี่น้องคนยโส สุกบ่สุกก็กินพี่น้องผมดิบก็กิน
พี่น้องป้องไป อันนี้ ฝากน้องเขาแม่ชิดกับแม่ล้านนั่น เขาย่างให้ ได้แล้วครับโอ้ยมาเบิ่งแล้วได้การแล้วได้การแล้วสุดยอดเลย คุณนะครับ ลูกค้าเพิ่นนี่เต็มเลยเอ้า
อันนี้ของผู้ใด
มาก็ดีว่า
บ่มี
ให้เพิ่นใครดีมีแห้งเด้อบัดนี้เด้อโอ้ยเบิ่งแน่ครับเบิ่งแน่ครับ
ครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก้าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานของอีสานบ้านก็เองพี่น้องผมพี่ประกันได้คำบอกคำจากเยี่ยท่าท่าที่บุสุบาโปรดไปบ้ามีขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเพราะการคลิปหน้าคลิปนี้ขนาดตลาดน้อยๆซ้ำนี่นี่เบิ้งเอาโลดพี่น้องผมตลาดน้อยๆซ้ำนี่บ้ามีใส่เวลาซ้ำไปเกือบเครื่องชั่วโมงพี่น้องผมกว่าที่จบที่สิ้นย้อนว่าถาเอาหูหมูแล้วพี่น้องเนาะเอาพ้อกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ขอบคุณครับสวัสดีครับส่วนอาจารย์ที่สร้างไข่มดแดงมาบ่มีเด้อครับเด้อให้เป็นมื้ออื่นยังมาเลี้ยงเด้ออาจารย์เด้อ